ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ วันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศ มาที่ตกปลา หนอง
ไม่รู้ชื่อ
หนอง หนองอะไรไม่รู้ไม่รู้ชื่อ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่ถ่ายเปด้วยรีวิวเป
อืม นู่นคนตกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้ ได้กี่แต้ม อืม
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ หนึ่งแต้ม ปลาอะไร
ปลาจีน
ปลาจีน
อืมผ้าจับอยู่ไหนเนี่ย
หนึ่งแต้มนะคะ ทันไหมคะ
ปลาจีน
โอ
คัน้เดิม ไหนผ้ามา
สองแต้มค่ะ
แต้มที่
ตีทุนปลาจีนค่ะวันนี้ อันนี้ลุ้นแต้มที่สามนะคะ
อยู่คันเดียว
คันเดียวกันเลย เออ ได้แต้มที่สามค่ะ
ไหนวะผ้าพี่อะ
ปลาจีน ไหนชูหน่อยสิเราชูหน่อยสิ โชว์หน่อย ค่ะ แต้มที่สามค่ะ เรามาลุ้นแต้มต่อไป ปลาอะไร เรามาลุ้นกันค่ะทุกคน ยังป้านอาหาร อันนี้ยังไม่เสร็จเลยคันนี้
เอา
หลุดค่ะ <laughs> มาลุ้นกันแต้มนี้จะหลุดหรือจะได้
ที่ตักก็มีนะเฮ้ย
โอ้โห ที่ตากอยู่บนรถนู่นค่ะ น้องยังไม่ขยันไปเอานะคะ เอออีกหนึ่งแต้มค่ะ <laughs> เออ แต้มที่ห้า แต้มที่หกนะคะ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้ตัวเลยอยู่เพิ่งนับ
<laughs> อ้าวสู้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  <laughs> สู้สู้สู้
โอ้ย วิ่งเข้ากระชังเลยนะเตะกระชังเลย
ค่ะ แต้มที่หก
ได้เบ็ดไข่ไม้ตัวเนี้ย
ไม่รู้
ทั้งเบ็ดทั้งกิฟทั้งตะกั่ว
ได้เบ็ด แต้มที่หกค่ะ แต้มที่เจ็ดค่ะ โอ้ย เอ้ย ลุ้นแต้มนี้ค่ะ แต้มที่ ที่ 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 <laughs>
เรื่องการก่อน
แต้มที่แปดจ้า <laughs> อากาศกำลังครึ้มๆเลยค่ะ แต้มที่ ที่ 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 ที่
เหมือนที่ตกว่ะ
แต้มที่โอ
ยี่สกจริง
้ ที่เก้าเหรอ <laughs> อันนี้ยี่สกนะคะ เอาละค่ะ แต้มนี้ แต้มที่ ที่ ที่ ที่
ๆเห็นน้อยเดียว
แต้มที่สิบจ้า ดูตัวหน่อย โอ้
ตัวนี้ตัวใหญ่ ไม่เห็นป๊อปเปอร์จริงๆนะ
ตอปเปอร์หาย
ไม่มีมันอยู่หน้าดินนะเนี่ย
หายตอปเปอร์ แต้มที่สิบเอ็ดจ้า ห่างกันไม่ถึงสิบนาที แต้มที่สิบสองมาแล้วจ้า ปั้นเหยื่อแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว อันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวระวังเบ็ดระวังเบ็ด ยีสก
ยี่สกจ้า โอ้โห <laughs> แต้มนี้
ไม่นับ
จิ๋วมาก
นับไม่ได้เพราะว่าเกาะแก้มมา
แต้มที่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  ที่สิบสามโอ้ปลาจีนจ้า <laughs> โอ้ย ยังไม่ได้ขว้างเหยื่ออันนี้เลยอะ <laughs> ได้อีกแล้วค่ะ ไม่รู้กี่แต้มแล้วล่ะ
เอาพันสายไหนมาวะเนี่ย
<laughs> โอ
เห็นพันสายไหนมาวะ
้ตัวเบลอเลย
ใส่สายเจ้าของมาอีกฮะ
ผลงานวันนี้จ้ะ เดี๋ยวจะกลับไปชั่งที่บ้าน
ปลาจีน ปลาจีน
เต็มกระมัง กระมังไม่พอใส่
โอ้ยสิบห้าโลขึ้นหนักแท้
กี่โล สิบห้าโล
ไม่หนักจังอะ ยังไม่ได้ชั่งกระชังกับกระมังนั่นน่ะ
<laughs> ก็ถือว่าได้เยอะที่สุดแล้วล่ะค่ะ <laughs> ตั้งแต่ตกปลามา
ตอนนั้นก็ได้หลายแล้วดิ
อ่า เทออกดูซิ
ได้เท่าไหร่
ไหนเอาใหม่ดิ กระชั่งโกงเปล่า
เอา ไม่รู้ได้กี่แต้มนะ <laughs> ลองนับไหมว่าได้กี่ตัว
นับสิ
มีปลาจีน ปลายี่สก
ปลาตะเพียน
แต่ส่วนมากจะเป็นปลาจีนนะคะ
อืม
นับนับค่ะนับค่ะนับค่ะ
เออเกินโลเลย ได้อยู่มั้งสิบสี่โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าปลาจีนสิบเก้า
อืม
หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
ได้สามสิบตัว ปลาจีน สิบเก้าตัว
อืม
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ดูคนตกเหนื่อยมาก <laughs>
มันมาก
ฝากติดตามช่องวารีบุญเกิดด้วยนะคะ วันนี้คลิปพิเศษ ไปตกปลากันที่อ่าง อะไรไม่รู้แถวนาโบสถ์อะ ไม่รู้จักชื่อ
หนองอีเปียน
<laughs> หนองอีเปียน <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ